รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮ่าฮ่า หากท่านใดนะครับยังไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่หรือว่ากลัวว่าจะฟังดวงแล้วผิดลัคนาราศีติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงนะครับโหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับในสัปดาห์หน้านี้ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่17สิงหาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่23สิงหาคม เป็นสัปดาห์แห่งการเริ่มต้นที่ดีในการสะสางในเรื่องของงานนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความรับผิดชอบของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นล้วนแล้วแต่คุณจะจัดการและทำมันให้เข้าที่เข้าทางได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจนะครับ วันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่17สิงหาคมนะครับแล้วก็วันพฤหัสนะครับที่20สิงหาคม เป็น2วันที่ดีมากในสัปดาห์หน้านี้ของชาวลัคนาราศีมังกร นะครับเป็น2วันที่นะครับคุณจะแฮปปี้กับการประสานงานการติดต่ออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นผลประโยชน์สำหรับตัวของคุณเอง ดาวราหูยังคงอยู่ในภพที่6นะครับได้ตำแหน่งเป็นขันธพลยังไม่ได้ย้ายไปไหนแต่ไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ซึ่งดาวศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนการงานไปอยู่ในภพอรินะครับแต่ก็ไปอยู่กับดาวราหูที่ผมได้บอกไปแล้วแล้วก็ดาวศุกร์นั้นก็โยกกับดาวอังคาร นั่นแปลความหมายว่าเป็นช่วงสัปดาห์แห่งความบุกบ่าฝ่าฟันนะครับที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันแล้วเสร็จให้มันสำเร็จแต่สุดท้ายแล้วมันก็แล้วเสร็จแล้วก็สำเร็จได้ตามความตั้งใจของชาวลัคนาราศีมังกร แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างของชาวลัคนามังกรในช่วงสัปดาห์หน้านี้นั้นถึงแม้ว่าคุณจะต้องทำอะไรหลายๆอย่างแต่ก็ล้วนแล้วแต่เป็นไปในทิศทางที่น่าพึงพอใจมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอยู่แบบลับๆหรือคอยเป็นแบ็กอัพให้คุณอยู่นั่นเองนะครับ ในเรื่องของการเงินนั้นขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรรู้จักกระเม็ดกระแหม่นิดนึงครับในช่วงสัปดาห์หน้านี้เพราะว่าในช่วงก่อนหน้านี้2สัปดาห์ที่ผ่านมาดูเหมือนคุณจะใช้เงินมือเติบสัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์ที่คุณจำเป็นจะต้องจัดสรรปันส่วนในเรื่องของการเงินการทองให้เข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับต้องบอกแบบนี้ว่าดาวพุธนะครับที่ส่งผลกับชะตาของตัวคุณเองนั้นนะครับไปอยู่ในภพมรณะตรงนี้จะเจรจาอะไรกับใครในเรื่องของผลประโยชน์ระมัดระวังเรื่องของคำพูดสักนิดหนึ่ง ส่วนในเรื่องของความรักแล้วนั้นต้องบอกว่าดาวอังคารไปโยกกับดาวศุกร์นะครับ คืออย่างนี้ไอ้ชาวลัคนามังกรเนี่ยต้องบอกแบบนี้ว่าในช่วงสัปดาห์หน้านี้นะครับหรือต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วมันจะถึงสัปดาห์หน้านี้มันจะมีคนนะครับมาพูดคุยกันมาถูกใจมาชอบพอกันแต่เหมือนกับชาวมังกรไปไม่ค่อยถูกใจครับมันยังไม่ค่อยลงตัวยังไม่ค่อยคลิกยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกคนที่มีความรักอยู่แล้วพยายามเอาใจใส่เอาอกเอาใจกันบ้างอย่าให้มันห่างเหินทางความรู้สึกมากเกินไปคนลัคนามังกรบางทีพอไปทำอะไรแล้วก็เอาใจไปจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นจนบางทีนั้นลืมที่จะใส่ใจคนรอบข้างทำให้เขารู้สึกน้อยใจอยู่ไม่น้อยทีเดียวก็ขอให้ชาวมังกรทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล